ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนนะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ ภาพรวมต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงการตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุนทุกท่าน ซึ่งสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า Facebook ก็ปิดกั้นการ การเข้าถึงนะครับ ก็จะเห็นกันน้อยลง ไม่ค่อยเตือนด้วยนะครับ ปกติมันจะเด้งเตือน แต่เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีการเด้งเตือนด้วยนะครับดูภาพรวมตลาดนะครับก็จะมีลักษณะของ selective buy selective sell แต่วันนี้เริ่มมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ short term มีการ take profit แรงหน่อย แรงเลยแหละ ไม่ควรลงมาปิดแกปที่บริเวณ หนึ่งหกศูนย์เจ็ด นะครับ ไม่งั้นมันจะปรับฐานหนักเลย อาจจะลงไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ใหม่หนึ่งหกศูนย์เจ็ด นะครับ Highlight อยู่ อยู่ตรง หนึ่งหกศูนย์เจ็ด ก็จะมีลักษณะของสลับกลุ่มกันเล่นนะครับ สลับกลุ่มกันเล่น เอ่อ อย่าง อี เอ วันนี้ก็ลื่นแรงนะครับ เพราะว่าขึ้นมาก่อนแล้วเราดูภาพรวมก่อนนะครับ ก็อันนี้ลื่นแรงเลยนะครับ อี เอ จบเลย แต่ว่ากลับกันกลับกลายเป็นตัวไทยออยล์มีสัญญาณซื้อสวยงามเลยนะครับไทยออยล์ ก็น่าจะขึ้นไปห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดได้นะครับสำหรับไทยออยล์ ภาพรวม ก็ยัง สั้นๆอาจจะผันผวนบ้างแต่ต้องรอดูติดตาม นะครับถ้าปิดไฮได้ยิ่งดีนะครับถ้าขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ target แรกเราอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับเพราะว่าโอเคตลาดผันผวนแต่ก็จะมี selective buy selective sell นะครับ เป็นบางตัวอย่างตอนนี้ก็มีพวก มีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มโรงกลั่น แล้วก็กลุ่มแบงค์ด้วยนะครับหลังจากที่พักฐานลงมาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูคำตอบคำถามมันก่อน นอกนั้นก็ ก็โอเค ยังดูดีอยู่นะครับ มีคำถามไหมเอ่ยวันนี้ คุณธนัน สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ นี่ยังไม่มีคำถามเลยวันนี้วันนี้เข้าเร็วนะครับ จะลองดูว่าเข้าเร็วแล้วจะมีคนเยอะไหม ก็ยัง น้อยอยู่นะครับ เมื่อคืนสมน้ำหน้า Facebook นะครับ หุ้น Facebook ลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับลงไปฟอร์เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาไม่มีฟอร์นะครับ ลงไปลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทั้งปีนี้ ลงมาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมหาศาลนะครับมูลค่ามันที่หายไป มากกว่าประเทศไทย จี ดี พี ประเทศไทยหลายหลาย หลายปีเลยอ่ะ สี่ห้า ปี นะครับ รายได้ของประเทศไทย สี่ห้า ปีเทียบกับมูลค่าของ Facebook ที่หายไป นะครับ เป็นผลมาจากการที่เขา เขาปิดกั้นการจะเอาค่าโฆษณาอย่างเดียวเลย จากเมื่อก่อนตอนแรกๆนี่ประกาศว่า เอ่อ Facebook จะไม่เป็นธุรกิจที่แสวงหากำไร จะเพื่อมาเพื่อ สังคมใหม่แต่โหเดี๋ยวนี้ทั้งปิดกั้นทั้งทุกอย่าง มันก็เลยทุกคนพยายามจะหาหาสื่ออื่นที่เขาจะเข้ามาตอบสนองแทนเดี๋ยวก็มี นะครับเด็กใหม่ๆ Facebook ก็กำลังฆ่าตัวตายอยู่ นี่ก็ไม่มีใคร เข้ามาเห็นเลยนะครับ มาดูคำถามมีไหมเอ่ย คุณสาครสวัสดีครับ คุณน้อยสวัสดีค่ะ คุณไซมอนไซมอนคุณไซมอนนี่แฟนพันธุ์แท้นะนะ คุณใส่ไปตามดูผมเคยซื้อบอกซื้อเอ้ยไม่ใช่ เค จี ไอ โอ้ยสิรินี่ก็นิวไฮเนาะ ทยอยซื้อได้แล้วนะครับ เริ่มเริ่มยืนแล้ว วันก่อนมีแรงขาย safe zone แล้วนะครับ อันนี้เราซื้อเพื่อเอาเอาเงินปันผลนะ นะครับ ปันผลมันน่าจะอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่โชคดีมันขึ้นไปก่อนแล้วก็ขายก่อน คุณพัชรัตน์ ถามซิงเกอร์กับแอดวานซ์ ไอ เอ็น จี อี อาร์ ซิงเกอร์ เน่าเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะมาก ขึ้นแบบ turnaround สุดยอดนะครับ ขึ้นจากไม่กี่บาท ขึ้นมาถึง หกสิบ บาท อันที่หนึ่งก็เป็นผลจากการที่เขา เปลี่ยนธุรกิจด้วย เข้าสู่ธุรกิจเช่าซื้อ โดยเข้าไปไปเช่าซื้อรถรถสิบล้อ นะครับ แต่ว่าธุรกิจมันไม่ได้ หอมหวนอย่างเหมือน เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็ระวังนะครับ ถ้ามันหลุดโลสามสิบห้าบาทลงไปนี่ลงยาวเลยนะ เสี่ยง Advance Advance ก็ rebound new low อันนี้เป็นขาลงชัดเจนนะครับ ลงแล้วเด้ง ลงแล้วเด้ง ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ยอดผู้ชมยิ่งมายิ่งหาย คุณน้อยถามสิริ ชุดชนแนวต้านแล้ว ชนแนวต้าน แถบๆเป็นเทือกเลยนะครับแนวต้านเขา ขึ้นได้อีกนิดหน่อยไม่คุ้มเสี่ยง อาม่าเหรอ อืม ขึ้นมาเยอะแล้วนะ แนวต้านเขาอยู่ หกบาทสี่สิบ หกบาทห้าสิบก็กำลังชนอยู่ปะ ใกล้ละขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ คุณแสงชัยถามปูนใหญ่ ปูนใหญ่มันเป็น V shape นะครับ ต้องเบรก สามร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ จะเป็น V shape แล้วก็จะกลับไปข้างบน สามร้อยห้าสิบ เป็นไปได้นะครับ ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ก็กำลัง cover short กันอยู่นะครับ คุณจัดชัยถาม next N E X นี่ปกติเขาต้องมาเป็นชุดกันไหมเหรอ มันต้องวิ่งคู่กับ อี เอ นะ ก็ชนแนวต้านอยู่นะครับ ไม่ไม่น่าสนใจ ชนนานแล้วด้วย ชนนานไปไม่ดี อืม ก็ดูโอเคนะ ตลาดสลับกันขึ้น สลับกันขึ้นสลับกันลง ฮาโลวีนปีนี้ดุมากเลย แล้วก็ ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ย ก็มาดูตัวประกันชีวิตนะครับ ก็จะแนะนำไทยประกันชีวิตลงมาเร็วดี เพราะนั้นถ้า rebound น่าจะ rebound ได้แรง แล้วก็ K-Bank อืม K-Bank ฟื้นแล้วนะครับ เพราะว่าการปรับตัวลงในรอบ ที่ผ่านมาเนี่ยลงเนื่องจากว่าตั้งสำรอง ซึ่งไม่ได้หมายความว่า มันเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าทำให้ฐานะแข็งแกร่งไม่ได้ลงเนื่องจากว่า เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ย จะมีการประมูลตัวบลจ.กสิกรไทยซึ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ ฝรั่งนี่ จ่อแบบ ลุมประมูลกัน ห้าหกเจ้าเลยนะครับรายใหญ่ๆงั้น ถ้าราคามาดีเนี่ย ราคาน่าจะวิ่งได้ดี อาจจะได้เห็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ K-Bank ที่มีข่าวดีรออยู่นะครับ ท็อปตามดีไหมดีครับก็ target อยู่สักประมาณห้าสิบเจ็ดนะครับ นะครับคุณดุสิตนะครับ โอ้ยขึ้นใหญ่เลย <laughs> ดูตัวอื่นก่อนไหม มัน มันไปแรงแล้ว เอส พี อาร์ ซี อืมเข้านี่ก็ได้ เอส พี อาร์ ซี นะครับน่าจะไปสักสิบสองบาทห้าสิบ สิบสามบาทสิบสามใกล้ๆสิบสามบาทอ่ะ อืมอัพไซด์เยอะกว่า ท็อปมันวิ่งแรงไม่เหลือเลยเมื่อกี้ยังไม่กี่ตังค์อีก ปูนใหญ่ แนวรับแนวต้าน แนวต้านคือสามร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ รอลุ้นให้ผ่านผ่านนี้ไปเจอกันใหม่สามร้อยห้าสิบเลยนะครับ คุณแสนดีถาม ซี เค ชนไฮเดิมนะครับ เพียบเลย ยี่สิบสามบาทห้าสิบ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ ดับเบิลยู เอช เอ ว่าอัพ ก็มีสัญญาณซื้อ ว่า ไม่ค่อยสวยแล้วเจอดาบปักวิญญาณไปแล้วอืม สี่บาทสิบแปด ขายดีกว่าอืม วอลุ่มเยอะด้วย เพิ่ง เบรกหลอกนะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมแชร์ด้วยนะกัน เป็นไหน โอเคไม่มีคำถามแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันทีวันพุธนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เอ่อหรือ รอชมอีกทีหนึ่งก็ได้เมื่อ ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ช่อง เจ เค เอ็น นะครับจะออกกับ ซี เอ็น บี ซี กับคุณแสบนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ